สิพามาถางป่าค่ะพี่น้อง ถางหญ้าค่ะ มันฮก ถางไปเลยค่ะ ตัดไปเลยนะ คันคายดิพี่น้อง เป็นตามีเห็ดแท้ อันนี้ตัดลงไปเลยนี่ นี่แล้วก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ มันรก นี่พี่น้อง ตัดไปเลย แจ้งจ่างป่างเลยบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เราตัดไปเลยนะคะ จะได้สว่างสว่าง หญ้า หญ้าอีหยังบุล่ะ งามงามพี่น้อง แล้วก็ไปให้งัวให้ควายกิน มันบ่แปนตา ก็เลยมาตัด เพิ่นบ่ได้บอกเฮ็ดดอกพี่น้อง แต่ว่าข้อยเห็นแล้วว่ามันฮก ข้อยก็เลยมาตัด มันจะได้สบายตานะคะ วันนี้ขอเสนอ เป็นคนตัดหญ้านะคะ หน้าที่แต่ละวัน เรากำหนดเองนะคะ ไม่มีใครมาบังคับเรา ไม่มีใครมาจู้จี้นะคะทุกคน โอ้ คันคายค่ะ นี่พี่น้อง